โอเค มาดูการแก้ Gcode เพื่อให้เจาะนะหรือว่าขุดวงกลมสี่หน้าเนาะหลังจากเราทำ Gcode มาแล้วนะเราก็เปิดบริษัทด้วย Notepad เนาะเพื่อจะได้แก้ไขนะครับต่อไปนะครับเรามาดูก่อน นี่คือสี่เหลี่ยมของเรา นี่คือหน้าที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งคือ A 0นะครับ ก็คือ0องศา นี่หน้าที่สองนะ นี่หน้าที่สองอันนี้ก็จะเป็น A 90 องศานะครับ ต่อไปหน้าที่สามหลังจากหน้าที่สามก็เป็น A 180เนาะ หน้าที่สี่ก็เป็น A 270นะครับอันนี้ทำให้ดูจะได้ไม่งงคราวนี้มาดู Gcode นะทำ Gcode มันจะขึ้นยังไงก่อนก็ช่าง ให้มาดูตรงนี้ M03 S 24,000นะอาจจะเป็น S เท่าไหร่ก็ได้ใส่ไม่รู้ให้ดูตรงเนี้ย N03 เนี่ยนะครับ S เท่าไหร่ก็ช่างมัน S 18,000 10,000 S ก็ช่างมันนะครับให้เราเอาเมาส์นะครับที่ข้างหลังแล้วก็กด enter ครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปช่องนี้เราจะทำงานกับหน้าที่หนึ่งนะ หน้าที่หนึ่งก็คือ A0 เราก็พิมพ์ A0 ลงไป A0 นะครับพิมพ์ A0 ลงไปต่อไปนะครับ เราจะ copy การทำงานมานะครับ เราจะเริ่มจากตัว G ตัวนี้นะครับ G ตัวนี้เอาเมาส์คลิกไว้ตรงนี้นะครับ กดชิปค้างไว้นะกดชิปค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มลูกศรลงนะครับ ลงค้างไว้เรื่อยๆ ไปจนมันจบนะครับไปเรื่อยนะครับ มันจะมีกี่บรรทัดก็ช่างมัน รอให้มันหมดนะครับผมมีเยอะช่างมัน มันจะมีกี่บรรทัดก็ช่างมันพอจบแล้วนะพอจบแล้วนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วก็ copy โอเคนะแล้วก็เอาเมาส์คลิกตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปสิ่งที่ต้องทำก็คือ N30 เนี่ย เอาเมาส์ลบออกนะครับ แล้วก็ลบออกไป delete ต่อไปเราจะทำหน้าที่สองหน้าที่สองตรงนี้ ก็คือ A90 นะครับ A90 แล้วก็พิมพ์ลงไป A นะครับ A90 นะ แล้วก็ enter ครั้งหนึ่งแล้วก็เอาเมาส์นะครับคลิกขวาแล้วก็วางนะครับพาร์ทลงไป จบหน้าที่สองต่อไปเป็นหน้าที่สามหน้าที่สาม180นะเราลบตรงนี้ไปลบเหมือนเดิม A 30กด delete ลบทิ้งไป แล้วก็พิมพ์หน้าที่สาม A 180 enter ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็คลิกขวา วางนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำหน้าที่ 4 270 นะครับ เหมือนเดิมลบ N30 ทิ้งไป พิมพ์ A 270 Enter ครั้งหนึ่ง แล้วก็วางนะครับคลิกขวา paste วาง เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไฟล์ save เราก็พร้อมที่จะใช้งาน ประมาณนี้นะครับ โอเค